คือว่าสิทา โอ้ย เอาไปเอามากับบ่ทาคือเก่า จักไปร้อยมีผู้ใดทางใดบุ คำสัญญาของเฮา อายสิจำมันบ่ได้เลยแม่นบ่ พอเป็นหยังดอก แอนตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านแล้ว บ่ว่าอายสิกลับมาหรือบ่กลับมา แต่แอนก็สิท่าอายอยู่หม้องนี้คือเก่านั่นล่ะ อยู่ใต้ต้นสะแบง ที่อาเคยสัญญากับแอนไว้ แอนคิดฮอดอายเด้อไอ้บอย ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซ้อนใจน้องนี้ หำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอายกลับคืนมาหา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีหาใหม่เห็นใจคนรอบ้างบ่นออายหากบ่เคยจางแต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยัง ฟังใจ หลายปีผ่านไปน้องยังคอยท่า สะแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพ้แก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ คนรอแนวมันทอละน้ออายน้ออายหรือทั้งใจอายเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนละใครสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเบิดทุกอย่างสั่งมาทิ่มไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเค็มแต่เกลือเข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่มีใหญ่ ดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอาย สร้างลืมไหลคักแท้นอคนเฮานั่งทนเหงาท่าเจ้าสู้มือเกือบเป็นตาย คุณตัวอาย นั่งเศร้าฟูมฟายเลี้ยวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอ เรื่อยไป บ่ฮู้เมื่อใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผดอกเด้ออายจ้าสิเฝ้ารอวันที่อายคืนหน้า กลับคืนมาหา สาวนา คน รอ
แอน
ให้บอย
กลับมาแล้วบ่
กลับมาแล้ว
มาเหมือดคือเก่าบ่ล่ะ
คือว่าจังสัน
เอา เอามาเหมือนสุหม่องสุบอนบ่อันใดก็ได้
เอา ก็เห็นอยู่ว่าแม่นบอ
คือได้กลับขึ้นมาเว้าให้อายฟังดู
ก็แอนบอกแล้วว่าแอนบ่ได้ฮักเขา หัวใจแอนอยู่นี่แอนก็ต้องกลับมาหาหัวใจแอนแล้วเนาะ
แม่ก็สิบ่มานำอีกตัว
จนฮอดปานนี้แล้วเราก็คงสิรับได้แล้วละอ้าย แอนเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างตามใจแล้วแล้ว หาเงินกับผัวฝรั่งสื่อทีสื่อทานให้เล่าเบิดแล้ว เราก็ได้ใส่ทองใส่หยอง จนว่าไม่หอดหมองสิใส่แล้ว
<laughs> แม่
ทั้งเอาไปขายกับห้องกัน
แม่เจ้าบ่ต้องห่วงดอก
เป็นหยัง
คันว่าแต่เป็นบุญนี่เว้ยเล่าแหวนเล่าใส่สุนิ้วตัว คุยว่าสัน เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยไปหยัง ใส่เบิ่งเนี่ย
เอา
ไปอยู่กับเขาเขาเฮ็ดหยังแน่บู
โสูงแยงเด็
เขาเฮ็ดหยังเนี่ยเขาเฮ็ดจังใดเอาเว้าให้ฟังเนี่ย เขาเฮ็ดจังใดเนี่ยเว้าให้ฟังดู
อ้าย มันเป็นแนวสิมาเว่าบ่เดี๋ยวนี้
เอา
แทนที่สิถามว่า
สิมาโลกสวยหยังมันหมองสำคัญมันกับหมองหันล่ะ ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
ก็ยังคือเก่าแล้วเนาะ
พิสูจน์ดู
<laughs> เดี๋ยว มันบ่มีในบทเด้
เอาความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นหนึ่งสั้นอยู่แล้ว แม่นบอไอเป็นคน
กาแค่แอนกลับมาอายสิบ่ดีใจฉันบอก
ก็ดีใจด้วย
มันเป็นอีหยังกับเรื่องอื่นเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ดีใจยังไงนี่จอบ
ฮะ มันมองอื่นมันสำคัญติ
อหย่างอหย่างอีกมัน
อย่างอื่นมันสำคัญติแอนกลับมาอายบ่ดีใจฉันบ่
เอาก็ดีใจปะนี่ตัว เสเต้นแห้งเต้นกายุติ มันน่ะจอบเบิ่งอยู่ทั้งต้นแสวงไข่ต้นประโตไก่
บ้า
ข้าเจ้าคือว่าอายมีเมียแล้ว
ฮะ
บ้า
แม่ความมุกข่อยว่าอีหลีได้ยาย
เนี่ยอยู่ใส
เสียไป
ข้าเจ้าคือว่าอายมีเมียอยู่ร้อยเอ็ด
เอาหมดเจ้าของมีผัวเขาก็ยังบ่ว่า
จ้า
เดี๋ยว
ห่วย ก็ไปเอาผัวฝรั่งบุญแม่ มันยังสิมาสอยยังเอา
หมายถึงว่า วินวินบอก
เออ
บอย
เออ
แต่ว่า
แม่เจ้าเป็นยัง
แต่ว่าต่อจากนี้นี่คือ
เจ้าเป็นยัง
หามเลยดิ
เรียกอายเขา
จากแล้ว
เฮ้ย
อายต้องมีแอนผู้เดียวดิ
อยากไอ้ยัง
เอ
แม่เศรษฐี
อ ขอเงินเนี่ย
เอา
ขอเงินอีหยัง
เอาไปอยู่เมืองนอกมาเนาะ
โอ้ยแอนบ่ได้เอาหยังกลับมาดอกมันเป็นเงินเขาแอนก็คืนเขาเบิดตัวเนาะ
มามาเร็วเร็ว หาแม่เจ้ามาหาข่อยก็สิได้ทำทาว่าข่อยมีเงินนะมามา เอาเงินเจ้าละไปไว้ทา มันเจ้า
ฮะ
อ๋อ
<laughs> เอาเจ้าไปเมืองนอกมาแม่
เอาก็ยังว่าบ่ได้เอาหยังกลับมาแต่กระเป๋าก็ยังบ่ได้เอามา
เอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกันพาก่อน
แม่
แป๊บนึงเคลียร์ขอเคลียร์ก่อนก่อน
นี่แม่สู
เขาขอกันผ่าก่อน
ไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
กั้นผ่ายังไม่เป็นม่านรูดกูก็ชุน
เอา
เออเขายืนแบบว่าต้องเว้ากันนะ
บ่อ๋อ
อีหยัง
เอา
อีหยัง
บอแอนเบรกเพิ่นซื้อแต่ว่าเพิ่นสิมาแบบใดก็คือแล้วแต่อายสิส่งไปเด้
บอย
เอา
หวัดดีลูก
แม่
<laughs> ปา
แม่
ฮะ
เมื่อมือนี้แม่คือสวัสดีก่อน
เจ้าเจ้าคือเปลี่ยนเสียง
มันนี่เตยล่าแล้ว
บอก
เขาเป็นผู้จ่ายเงินกู
เอาพวกข่อยไปซ่อให้ศูนย์แม่
เจ
บอยลูกแม่มาตั้งแต่เมืองนอกเออมันเป็นเด็กผัวฝรั่งมันเป็นแม่ห้าง
ครับ ครับ
แม่ก็เลยสิร้องเพลงสู่ลูกฟัง
เอาเพลงอย่าง
แม่ห่างหน่อย
ลองลองลองเพลงสู่น้องฟัง
ครับ
แม่ห้างที่รักอย่าเสียใจไปเลยน้องลา คนที่เคยมีผัวมา มันบ่แม่นเรื่องน่าอาย
เพ ลงผู้ใด
บ่ถือว่าสัว ที่เคยเสียตัวให้กับผู้ชายเมื่อรักไปกันไม่ได้ก็หาผู้ใหม่มันสิเป็นหยัง ตอนนี้เนี่ยของมีราคาสิทิมซื่อๆ
จบเพลงในกูว่า
คนเฮาเท่าไปสู่มือสิทำใส่สื่อเสื่อมเศร้าเฮ็ดหยัง อดีตผ่านมาให้ถือเสียว่ามันคือความหลัง ฟังเด้อสิเว้าสู่ฟังหาโลดผู้ชายบ่ตายอย่าเศร้า คนที่ปาผัว บ่แม่นคนชั่วดอกนางเพียงแค่หูตาฝาดฟางรักคนที่ไม่จริงใจกับเรา ผู้ชายคนนั้นมันคงบ่ดีพอสำหรับเจ้า เพิ่นบอกหักเขา ก็สร้างเขา พอหนอ หน้าตายังดีหุ่นยังเซ็กซี่เซ็กซี่จังนาง เงี้ยเงี้ยเน่ เน่เน่
ไม่หยัง
ยังสวยบ่สั่งคือว่าไรหูบ่หูบ่ อายังบ่มีไผไอ้บอยผู้หนึ่งเด้อยังจอคิวรอ
เออ
ยินดีได้รับเน่เน่เน่
ไอ้หยัง
คือบ่ได้
แม่
เพลงผู้ใด
จะ แม่
เออ
แม่ครับ
อ่า
จะสรุปแล้วจังใดนี่แม่เนี่ย
คือสวด
ลูกว่าดีจ้า
บางหนึ่งคือว่าด่าเขาอยู่คือว่าเขาทุกข์เขายากอยู่
ก็ติดเตยล่าแล้วเขาติจ่ายคาโตไปเองเลย
บ่ในเตยบ่ในเตยง่ายดอก
ที่
เอาว่าได้เตยติ
มื้อนี้ตีสี่พุ่น
คือยังสี่ดอกแม่นแม่เนี่ยอันที่ไปได้ผัวฝรั่งโอ้แม่ไปได้ผัวฝรั่งเนาะ
ครับ
ลูกลูกแม่ได้ผัวฝรั่งก็ส่งเงินส่งคำใหม่แม่ใส่กินโอ้ยแม่ก็เบิดแล้วแม่เต็มที่แล้วแม่อยากได้แล้ว
ครับ
แม่
อยาก
แม่ได้สุนแนวสุนแนวแล้วเออพ่อแล้ว
อยากได้หยังมานี่แม่
แม่อยากได้ผัวแบบที่นี่
เอา โอ้
เจ้าอย่าว่าเจ้าเล่งคนเดียวกันกับข่อยตี
มันก็สิบ่เป็นหยังดอกที่น้อแม่กับลูกกับผัวผู้เดียวกัน
แม่
แบบใดนี่
แม่ เจ้าอย่ามาเฮ็ดให้เกมพลิก
ก็ยังสีดอกบอยวัดดีจ้า
ครับ
ล่าสุดลูกหวงผัวใช่แม่
เออแม่พ่อได้ว่าดอกว่าต่างตะคันแม่นนั่นลูกกลับมาแล้วก็หักแพงกันเบิ่งหัก
นั่นเห็นบ่อาย
ครับ
แพงเบิ่งแง่งกันเด้อลูกเด้อ
ครับผม
อีอีพี่หนานี่ต้องเฮ็ดอีพี่หนานี่ได้ยินว่าวันที่ยี่สิบแปดบ่เอเย็นว่า
โอ้ยแมนครับผม
เอเย็นว่าอีพีหน้าวันที่ยี่สิบแปดเปิดขายบัตรเรียบร้อยอีพี่หนาต้องเฮ็ดขันหมากมาขอแม่เนี่ยขอโอ้ขอลูกแม่
โอ้วางสั่นบ่แม่เอาแม่บัดนี้บัดนี้
เออ
เศร้าว่าผมทุกข์เหรอติ
บ่บ่ว่าแล้ว
<laughs>
บ่ว่าแล้วลูกที่ทุกข์ที่ยากหักแพงกันแม่กับบ่ได้ว่าแต่หักกันแล้วอยู่น้ำกันดูแลกันไป
หักกันดีกว่าสั่งกันเนาะแม่เนาะ
แม่แม่จ้าลูกบอยว่าดีจ้า
อ่า
มา มารยาทดี
ถามแน่แม่
เออ
ผมงอกนี่เอฟเฟกต์หรือของแท้นี่
ของแท้ สุว่ากูว่าเท่าติสันแต่แต่มันสิยี่หน่อยมันสิกูเล่นบดบดเท่าติ
ออกมาที่แรก แฟนกลับว่าเอ้าไม่พัชรีมาโซแห้ง
โซคือหยังอะ
โซคือเท่าแม่
โซคือเถ่าเปีย
เออก็ว่าข่อยคัก
เกา
เกา
เออเกา
สิแล้วแล้วมันบ่นี่
เอา
เอาสรุปแม่น้องข่อยคือแม่นั่น
เอาล่ำล่ำอวยพรแน่แม่
ล่ำอวยพร
เอาก็เอิญขึ้นมาเหมือนก่อนที่ลา
เอาเออเออมา
ผู้สาวเจ้าอยู่รอยเอ็ดนั่นแหม่
ใส่ล่ะ
นี่เด้
นี่
ผู้ใดอีก
อ๋อนี่บอกผู้สาวอยู่ร้อยเอ็ด
จ้า
ผู้ใดอีก
นี่เด้
ใส่
นี่เด้
โอ้
เอา ก็สิหลายคนแต่แบบที่นี่
ป้าป้า
เจ้าสิเรียกผู้ใด
จากนี้ศัตรูแค่ผู้เดียวนั่นก็คือลูกว่าที่นี่อีมีอีนี่มาตัดใส่ไปที่
เขาก็ไปต่างประเทศโดน
บาดแม่เจ้าคือคิดการไกลครับแก
อย่างลูก
คอยคอยเนื้อก็ผู้อื่นอยู่เด้
เออเนื้อมองใดครับ
เมียฝรั่ง
นี่นี่ดูก่อนดูก่อนเบิ้งนี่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 เบิ้งนี่นี่แม่นี่
อยากที่บอกนะ
นี่จังสี่แล้วก็ไปจับเขาจังสี่แล้ว
เดี๋ยว การจะเหนือกับคนอื่น มันจะต้องเฮ็ดให้เขาเลือก
เออ
อ่ะ
เด้าแข้งฉัน
โอ๊ย